อ้าวขอเสียงหน่อย ขอเสียงฉะเชิงเทราอีกที อ้าวหมู่แปดหมู่แปด หมู่หกยอมแพ้ไหมหมู่หก โยกไว้โยกไว้ อ่าก็ขอขอบคุณเจ้าภาพเลยนะครับ สำหรับโค้งสุดท้าย อ้าวขอเสียงอีกที เบาไปเบาไป อ้าวดังๆ มันกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
อ้ายเคยไปขายเครื่องซอยแม่ จะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งมันยาบ้าได้อีหลาเบิ่งแน่หัวขาวก็นั่งหนึ่ง
แบ่งเชิงแบ่งเชิง
ขาวขาวแล้วก็นั่งบ่ทันได้เฮ็ดหยังโคตรแม่กรรมการเป่า กลับบ้านตอนเด็กห้องบ้าน
เบาหน่อยสางเศร้าเบาหน่อย
เดินไปก้าวไปยินบัดเฮ็ดไก่ทางถูกประกอบเป่า อาชาติปีและก็โฮโคกอดเจ้าจริงจริง อายไม่ไหวช่วงนี้ของขาดซอยแดง อายไม่ไหวเคยขายไปขายเครื่องซอยแม่ จะได้มาแบ่ง
กรรมการครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งมันยาบ้าได้อีหลาเบิ่งแน่หัวขาวก็นั่งหนึ่งขอเขาครึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าขายไม่ไหวช่วงนี้ของขาดซอยแดง อายไม่ไหวเคยขายไปขายเครื่องซอยแม่ จะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งมันยาบ้าได้อีหลาเบิ่งแน่หัวขาวก็นั่งหนึ่งขอเขาครึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้าขาวแล้วก็นั่งบ่ทันได้เฮ็ดหยังโคตรแม่กรรมการเป่ากลับกลับบ้านตอนเด็กห้องบ้านโคตรเกลือจนตื่นเสียงหมาเห่า เดินไปก้าวไปยินบัดเฮ็ดกลางทางถูก
อ้าวกับค่ำคืนนี้ผมก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
ซอยแดง อายไม่ไหวเคยขายไปขายเครื่องซอยแม่ จะได้มาแบ่งข่อยครึ่งหนึ่งแบ่งเจ้าครึ่งหนึ่งลูกเจ้าครึ่งหนึ่งมันยาบ้าได้อีหลาเบิ่งแน่หัวขาวก็นั่ง
สวัสดีปีใหม่เด้อ ต่อไหมต่อไหม เจ้าภาพว่าไงเจ้าภาพ เจ้าภาพบอกแล้วแล้วแต่ดีเจ วันนี้ผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ เจอกันปีหน้าครับทุกคน
มันม่วนงี้เลยเหรอ